สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้าเช้าอากาศบ้านๆนะคะ วันนี้กำลังจะอุ่นแกงนะคะ จะรีบไปใส่บาตรไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่า มาดูต้นไม้ใบหญ้า นะคะ เขียวงามงาม หอมมากเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ขอขอลงคลิปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ จากโควิด สวัสดีนะคะ